ครับ เช้านี้เช้าวันศุกร์นะครับ เช่นเคยครับ จะพาทุกคนมากู้ลอบอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยดีเลยครับตากฝนวันนั้นเป็นหวัด ฝนตกเยอะครับเมื่อ2 วันก่อน อากาศเริ่มเปลี่ยนครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ <coughs> มาลุ้นกัน ลูกแรกเลยนะครับลูกนี้ย้ายมาไว้ใหม่นะครับ อ้าว มีหลังตุงๆครับ เนี่ยครับ อ้าวเห็นหัวเลยเต่า โหเต่า3ไอช่อนตัวครับ นี่ครับโหเต่า3ตัว โอเค ลูกแรกครับ เอาได้ ดูลูกถัดมากันครับ มีรอยชนอยู่นะครับ หลังเปิดๆอยู่ อุ้ยตัวเบลเลอร์ครับ เนี่ย2ตัว อุ้ยตัวนี้ใหญ่ครับ ดูตัวครับ อุ้ย เบลเลอร์ครับตัวเนี้ย สวยครับสวย ดูลูกที่3ครับ เนี่ยครับเหมือนตูดตุงๆอยู่นะครับ แต่ไม่หญ้าไม่กระเพื่อนเท่าไหร่ มีตัวครับ ไอช่อนตัวไอสงตัวครับ เนี่ยครับ ตัวเป็นกิโลอยู่นะครับ อ่ะ ครับมาดูในโขดนี้นะครับมีอยู่3ลูกนะครับเดี๋ยวให้ดูหมด3ลูกเลย ลูกแรกนะครับย้ายมาใหม่นะครับ ย้ายมาดักไว้ใหม่เนี่ยครับมีรอยชนนะครับ เนี่ย จะขาดไงเนี่ย มีตัวครับ เนี่ยครับไซส์สวยครับ โอเค ไปดูลูกที่สองกันครับ ลูกที่สองมีรอยชนเหมือนกันนะครับ เนี่ย หลังตุงๆอยู่ครับ มาลุ้นดู โหตัวครับตัวสวยครับ เนี่ยครับ โอเคเลยโอ้งามๆครับ อ่ะ ต่อลูกที่สามกันครับ ลูกที่สามก็มีชนนะครับ เนี่ย โหตุงเลยนะครับ มีลุ้นครับมีลุ้น เนี่ยครับดูไซส์ครับ ตัวงามๆอยู่นะครับ โอเค ถือว่าสวยอยู่ครับ มาดูลูกที่ ดักขวางทางนะครับที่ผมย้ายเอาลูกใหญ่มาใส่ไว้รอบที่แล้วเนาะ เอาลูกเล็กออก มีรอยกระทุ้งครับ มีลุ้นครับมีลุ้น มาลุ้นกัน โอ้งู มาไล่กัดปลาอยู่นั่น ต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ย มีไอช่อนตัวครับ นี่ครับ ปลาหมอไทยตัวครับโอ้โดนงูกัดครับ ครับมาถึงตรง ที่โดนรถไถดันไล่วันนั้นนะครับ ผมเอามาดักไว้นะครับ ลงก็ต้องดักครับดักโล่งๆเนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกัน เหมือนมีเปียกๆอยู่นะครับ มีตัวครับ เนี่ย โหไซส์สวยอยู่ครับ ลูกแรก ตัวสวยเลยครับลูกแรกครับตรงนี้ ดูต่อเลยครับเดินเลยไปแล้วนะครับลูกเนี้ย มีตัวไหมเนี่ยแรงเงียบๆเหมือนมีรอยกระทุ้งเล็กๆอ้าวหนู โอ้หนูกัดขาดครับ อยู่ไหมเนี่ยมีปลาไหม เอามีตัวนึงครับ ยังอยู่ให้ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ เดี๋ยวสองลูกคู่เลยนะครับตรงเนี้ยดูต่อเลยสองลูกคู่ใกล้ๆกัน ยก ให้ดูเลย มีลุ้นนะครับเนี่ยมีกระทุ้งครับ เนี่ยครับ มีรอยกระทุ้ง อุ้ยสองตัวครับสองตัว สวยๆด้วย นอ ดูไซส์ครับทุกคน ไซส์สวยครับ โอเคเดี๋ยวดูอีกลูก นี่ก็มีรอยกระทุ้งครับเนี่ย ครับ มีลุ้นอีกแล้วครับ เอาอันนี้สาม แต่โหลดไซส์โหลดสองตัวครับโอ้เอาไม่ได้ สองตัวนี้ต้องปล่อยนะครับ เนี่ยได้ตัวครับ โอเคเลยสวยงามอยู่ครับ ดูกันต่อเลยนะครับ เหมือนมีหญ้าเปียกๆนะครับ เนี่ย มีไหม มีครับสองตัวครับ นี่ครับ ใสสวยเลย โอเคครับสวยงาม ดูต่อกันเลยนะครับ มีรอยกระทุ้งอีกแล้วนะครับหลังเปิด มีลุ้นอีกแล้วครับมีลุ้นอีกแล้ว เนี่ยครับ ตัวหนึ่งครับ สองตัวตัวที่สองติดๆโอเค เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ต่อเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมมองเห็นเปล่าไม่รู้นะเพราะแดดมันแรงผมมองไม่รู้เรื่อง เนี่ยครับมีรอยตุงๆอยู่นะครับ เฮ้ยยะยะ โว้วะ โหตัว เบลอเลยนะครับ สองตัวโอ้โห ไซส์ งามๆเลยครับ ไปต่อหน่อยอีกเหลืออีกหน่อยนะครับ ดูใหม่นะครับลูกสุดท้าย ไม่รู้ว่ามีตัวเปล่าไม่รู้นะครับ มีครับมี ยังมีตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวยังติดใจลูกนี้อยู่เมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ เพราะผมมองไม่ค่อยรู้เรื่องกัน เนี่ยครับโหชอบใจเลยครับไซส์ โอ้ เบลเลอร์ครับ สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวไปดูทั้งหมดกันนะครับ ว่าปลาช่อนได้เท่าไหร่ อ่ะมาสรุปผลงานปลาช่อนกันนะครับ เนี่ยครับ รอบ5ลูก6ลูกนะครับ ในกระสอบเนี้ย แล้วก็มีนี่ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตาม รับชมช่องเล็กๆช่องนี้ ทำคนเดียวตัดต่อเองมั่วๆไปครับ ซึ่ง ผมให้ คนดูให้นะครับว่า ทำไมเวลาในการรับชม ช่อง YouTube ของผมมัน คือไม่มีใครดูจบคลิปอะครับส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามีมั่งเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าคือดูรวมๆแล้วจะดูแค่2 นาทีกว่าๆประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครดูจบคลิปนะครับ ได้ยิน ได้ฟังที่ผมพูดนะครับฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า คลิปมันน่าสนใจตรงไหนไหมหรือไม่น่าสนใจตรงไหนนะครับทำไมดูกันไม่จบคลิปนะครับ ก็คือ เวลาในการรับชมในช่อง YouTube มันน้อยครับ โอเคขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณที่คนที่ติดตาม ที่เสียสละเวลามารับชมช่องผมนะครับขอบคุณครับ